ท้องกลมบูมอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยไปได้ นะเนี่ยพร้อมนะครับที่จะขายแล้ว นะครับ อ่า นี่ก็ตัวละสองร้อยนะครับ เนี่ยไปได้แล้ว อ่าโอเคปั๊บเดี๋ยวเราได้หนึ่งตัวแล้วไปเดี๋ยวเราไปหาดูตัวอื่นต่อไปเนี่ยนะ เราก็คัดดูนะครับ ตัวไหนที่ท้องมันดำๆนะที่ใกล้คลอด อ่า เดี๋ยวผมหาไปดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้ยังไม่เจอนะครับ ยังไปไม่ได้ นะ ตัวที่มันเป็นไข่เหลืองอย่างเงี้ยยังไม่ไป อ่า อย่างตัวเนี้ย เนี่ยท้องแก่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวหนึ่งอ่าตัวไปทีนี้แม่ปูท้องของเราไปเนี่ยเราขนส่งยังไงนะ เราจะต้องทำยังไงให้เขาแบบว่า รู้สึกปลอดภัยนะครับ เราจะขนเขาไปยังไง อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปนะครับ เดี๋ยวแม่อะไรก็จะเป็นคนจับไหนดูตัวดูตัวดูท้องก่อนเนี่ยครับแพ็คสวยๆแม่เนี่ยท้องสีสวยๆเลย อ่ะไปใส่เข้าไป นี่นะครับ ใส่แล้วเราก็ปิด สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้ก็มี เอ่อออเดอร์นะครับเข้ามานะครับ ก็คือสั่งเป็นแม่ปูนะครับ แล้วก็ชุดอนุบาลนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเราเอ่อจับปูนะครับ แม่ปูนะครับ แล้วก็ส่งยังไงนะครับ พร้อมกับชุดอนุบาลนะ ท่านใดที่สงสัยนะครับ เดี๋ยวก็ตามไปดูในคลิปนี้ได้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ เดี๋ยวเราก่อนอื่นนะเราต้องไปดู หาแม่ปูก่อนนะครับ ว่าตัวไหนที่มันเหมาะสมที่จะไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไปดูครับ เราจะไปดูแม่ปูกันนะครับ ก็ในบ่อในกระมังนี้นะครับ เราก็ทำการพักแม่ปูท้องไว้นะครับ เพื่อรอขายและรอจำหน่ายนะ ถ้าตัวไหนที่มันสลัดลูกเดี๋ยวเราก็ไปอนุบาลต่อ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปคัดหากันนะครับ ว่าปูตรงไหนนะครับ ที่มันเหมาะบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่า อย่างเช่นปูในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีกระมังทับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน อ่า เดี๋ยวเอายกกระมังออกนะครับ อันนี้เรากระมังปิดไว้เนี่ยนะครับ เพื่อทำการ พรางแสงนะครับ แผงพรางแสงให้เขานะครับ ก็หาเป็นกระเบื้องเก่าๆนะครับ มาปิดไว้ได้ เรามีคอนโดอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปดูว่าตัวไหนที่มันเหมาะสม อ่า เนี่ยส่องเข้าไปดูนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยปูเขาก็อยู่นะครับ เนี่ยเขาเอาผักเอาแหน่ขึ้นไปกินใช่ไหม อ่า ตัวนี้ยังท้องยังไม่แก่พอ นะครับลักษณะของปูท้อง เนี่ยนะ เราก็คัดดูนะครับ ตัวไหนที่ท้องมันดำๆนะที่ใกล้คลอด อ่า เดี๋ยวผมหาไปดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้ยังไม่เจอนะครับ ยังไปไม่ได้ นะ ตัวที่มันเป็นไข่เหลืองอย่างเงี้ยยังไม่ไป อ่า อย่างตัวเนี้ย เนี่ยท้องแก่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวหนึ่ง อ่า เดี๋ยวดูตัวหนึ่งนะครับ มาดูซิ มาดูซิ อ่า อย่างตัวเนี้ย อ่าเนี่ยท้องกลมๆอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยไปได้ นะเนี่ยพร้อมนะครับที่จะขายแล้ว นะครับอ่านี่ก็ตัวละสองร้อยนะครับเนี่ยไปได้แล้ว อ่าโอเคปั๊บเดี๋ยวเราได้หนึ่งตัวแล้วไปเดี๋ยวเราไปหาดูตัวอื่นต่อกัน เดี๋ยวไปหาตัวนะครับเพิ่ม ตอนนี้นะครับผมก็คัดแม่ปูนะครับมาได้แล้วนะมีทั้งหมดอยู่ตอนนี้นะครับออเดอร์วันนี้ที่จะส่งนะครับก็มีสี่ตัว นะสี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแถมกันตายไปให้ตัวหนึ่งนะครับ ลักษณะที่เราส่งเนี่ยครับก็แม่ปูท้องใช่ไหมครับ เนี่ยตัวแน่นๆเลยนะครับมันนี่ใกล้แล้วใกล้คลอดแล้ว อ่ะ เนี่ย เห็นไหมครับนี่ใกล้คลอดแล้วเนี่ยตัวท้องใหญ่ๆสวยๆเนี่ยนะครับแม่ปูท้อง อ่าเนี่ยเราพร้อมจะไปแล้วนะครับ ดูนะครับนี่ห้าตัวละทีนี้แม่ปูท้องของเราไปเนี่ยเราขนส่งยังไงนะเราจะต้องทำยังไงให้เขาแบบว่า รู้สึกปลอดภัยนะครับเราจะขนเขาไปยังไง อ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการขนส่งกันนะครับ ตอนนี้ก็แม่อุไรก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการของเราก็คือเวลาเราจะส่งเนี่ยเราก็คือจะส่งนะครับเราจะเปลี่ยนจากกล่องนะครับก็เป็นกระบอกไม้ไผ่นะครับก็คือใช้กระบอกไม้ไผ่ตรงนี้นะครับใส่เป็นตัว กรองเข้าไปนะครับเพื่อให้ระบายอากาศนะครับแล้วใส่ เนี่ยเราจะใส่แม่ปูตรงนี้เข้าไปนะเราก็ทำอุปกรณ์ตัวนี้แบบนี้รัดเข้าไป นะครับ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวแม่อุไรก็จะเป็นคนจับไหนดูตัวดูตัวดูท้องกันเนี่ยครับแพ็คสวยๆใช่ไหมเนี่ยท้องสีสวยๆเลยอ่าไปใส่เข้าไป นี่นะครับ ใส่แล้วเราก็ปิดเข้าไปอย่างนี้นะปิดแล้วก็รัดเข้าไว้ อ่า รัดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็หุ้มรัด อ่า นี่คือการจัดส่งแม่ปูท้องนะครับ เราก็จะใช้วิธีการส่งแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้เขา เครียดนะครับเราสลัดลูกก่อนนะครับ จุดหมายปลายทางวันนี้จะไปต่างจังหวัดนะครับจะไกลหน่อยนะครับ
นครสวรรค์
อ่าวันนี้ก็จะมีไปนครสวรรค์ นะครับแล้วก็ไป พิษณุโลก นะ อ่าเดี๋ยวก็ต้องเตรียมตัวรับได้นะครับนี่เราจะขนส่งขนส่งไปอย่างนี้ อ่า นะครับไหนดูตัวอ่านี่นะครับเวลานั้นเขาอยู่เขาก็จะอยู่อย่างนี้ เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะอยู่อย่างนี้ นะครับ นี่นะครับนี่ตัวแม่ปูท้องเขาก็จะอยู่อย่างนี้กันเขาไว้อย่างนี้ ทำเหมือนเดิมนะครับนี่ก็ทำเหมือนเดิมทีนี้แม่ปูท้องเนี่ยนะครับที่เรา ส่งไปนะครับลูกค้าเนี่ยที่เราส่งให้ไปเนี่ยนะครับก็คือแต่ละตัวแต่ละไซส์เนี่ยนะครับเนี่ยก็คือไปพร้อมที่จะคลอดพร้อมที่จะสลัด เนี่ยลูกข้างในเนี่ยจะดิ้นอยู่เลย นะนี่ตัวใหญ่ๆอันนี้เดี๋ยวเราจะแถมให้เขาตัวหนึ่งนะครับแถมไปเพื่อกันตายตัวหนึ่ง นี่นะครับ ท้องแน่นๆเปี้ยแน่นเปรี้ยเลย นะนี่ท้องดำๆแล้ว อ่าชุดนี้นะครับที่เราไปวันนี้ก็คือจะเป็นชุดอนุบาลนะครับก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับอันนี้คืออาหาร นะครับอาหารสำหรับอนุบาลลูกปูนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าสแลนผ้ามุ้งนะครับอันนี้อุปกรณ์ที่พร้อมให้ ไปทำคลอดได้เลยนะอันนี้แม่ปูนะครับเราก็จะใส่ภาชนะนี้ไป
มีทั้งสอง
ตัวอะไรดูดิ ดูที่ตัวอะไร อืมอืมตัวอะไรดูดิ มันยังไงอ้าว ตัวอะไรหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาดิ อืม ดูดิ ตัวอะไรดูสิ อืมตัวอะไร ปูเลยนะครับใส่ไป ในนี้ นะครับ ใส่แบบนี้ทีนี้เวลาเราใส่ในชุดนี้ไปเนี่ยมันก็จะดิ้นได้ นะเดี๋ยวมันดิ้นได้เราจะต้องรัดมันนิดนึง รัดไม่ให้มันดิ้น อ่าเราจะรัดไม่ให้มันดิ้น นะครับ ประคองไม่ให้มันดิ้น โอเค อันนี้เราก็แถม แม่ปูรุ่นๆนะครับไปให้ด้วย อ่า ตัวอะไรดูดิ ดูที่ตัวอะไร อืม อืม ตัวอะไรดูดิ มันยังไง อ้าว ตัวอะไร หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาดิ